สบายด
สบายดีสวัสดีค่ะ
ี กราบทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยใต้ในต่างประเทศเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน
ลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านทักทายสบายดีกันในยามค่อยค่ำลงแลงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในยามแลงอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวบุภาผู้เก่าผู้เดิมเนาะเพิ่มเติมคือ
น้องเมฆ
น้องเมฆค่ะก็มีโอกาสได้มาเข้าคลิปนำเนาะ พี เอฟ ซี ก็ถามหาน้องเมฆอยู่เนาะพี่น้องเนาะน้องเมฆไปไสจึงบ่ได้มาเข้าคลิปนำ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้องเมฆเลิกมาตอนค่ำก็สี่โมงครึ่งเนาะสี่โมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ไทยปนบอกภาษาไทยปนลาว สี่โมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพื่อมาแล้วก็รดผักรดหญ้าเนาะก็เลยค่ำก็เลยบ่มีบ่ค่อยได้มีโอกาสมาเข้าคลิปสาวบุภาเนาะอ่าซึ่งมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction อีกคือเก่าเนาะแต่ก่อนอื่นก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปเนาะฝากกดไลก์กด
แฟ
และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แหน่เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของพวกเราเนาะอ่าแล้วก็สนับสนุนช่องน้อยๆของพวกเราโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้สาวบุภาได้มีรายได้มารักษาตัวเนาะเพื่อให้ได้ค่าขนมน้องเมฆเนาะพี่น้องเนาะ
ชาวลาว
<laughs> ผู้ป่วยทำคลิปพี่น้องเอ้ยซึ่งมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดคลิป
สั่งคือเก่า
จะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่องสาวลาวงงรถไฟฟ้า bts และ mrt ต่างกันอย่างไร สาวลาวคนนี้งง แต่หลายครั้งที่สาวบุภาเคยได้ reaction รถไฟฟ้า bts แล้วก็รถ mrt ไปหลายครั้งก็บ่เคยเข้าใจเนาะพอน้องยูมิมาเว้าว่างง เลยงงคือกันพี่น้องก็เลยอยากจะมาถาม เอฟ ซี ให้หายงงเนาะจั่งใดก็ช่วยกันอ่าบอกด้วยเด้อพี่น้องเด้อซึ่งคลิปนี้เนาะก็ได้มาจากช่องยูมิ Channel เนาะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตและขอขอบคุณคลิปต้นฉบับเนาะที่เพิ่นได้นำเรื่องราวดีๆมาให้พวกเราได้รับชมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปก็ขอฝากคลิปต้นฉบับให้เด้อพี่น้องเด้อขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมความแตกต่างระหว่างรถไฟฟ้า mrt กับ bts พร้อมๆกันเลยเนาะ
สบายดีนะทุกคนกลับมาพบกับช่องยูมิ Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะยูมิจะพาทุกคนไปเบิ่งความแตกต่างระหว่างอ่ารถไฟ
สบายดีจ้า
mrt กับ bts เนาะว่าจะมีจะเป็นแนวใดแล้วก็จะมีหยังแน่เนาะคือบอกก่อนเลยว่ารถไฟอยู่นี่นะค่อนข้างจะหลายแล้วก็ครอบคลุมเกือบเอ่อทุกๆน่าจะแบบทั่วกรุงเทพเลยอันนี้ยูมิบ่แน่ใจคือกันถ้าไผรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะแต่ว่ามื้อนี้นะสิมาถ่ายความแตกต่างระหว่างอ่า mrt กับ bts จะเป็นแนวใดเพราะว่ามื้อนี้เดี๋ยวเราจะไปหาหมู่นำแด่หลังจากที่ถ่ายคลิปกันแล้วนะ
เริ่มต้นเข้ามาทางใน mrt แล้วเราก็จะต้องย่างบันไดเลื่อนแบบนี้ ซึ่งเราสามารถย่างลงขั้นไดยาวๆแบบนี้ก็ได้เนาะแต่ส่วนตัวยูมินั้นบ่เคยได้ย่างลงมาเลยหลายก็จะเป็นการขึ้นขั้นไดเลื่อนลงขั้นไดเลื่อนซะหลายกว่าเนาะว่าสะดวกสบายทุกคนแล้วก็บ่ได้เมื่อยเรานำเด้
ส่วน เข้ามาบริเวณทางในเนาะก็สิมีอ่าบ่อนนี้ให้ทุกคนเบิ่งซึ่งเราสามารถเบิ่งได้ว่าจะไปสถานีใดสถานีใดก็สิรอบกรุงเทพเลยทุกคน โอ้ อันนี้ยูมิก็ฮู้เป็นบางส่วนเนาะ บางส่วนก็คือบ่ได้ฮู้ปานนั้น ฮู้แต่ว่าอ่า mrt นี่แหละที่ขึ้นดู๋ๆ ไผฮู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะว่าสีแดง สีชมพู สีม่วงพวกนี้น่ะ คือใช้ไปบ่อนใดได้แน่หั้นน่ะ ที่จริงก็เจ้าไปเขียนบอกแหละแต่ยูมิบ่ค่อยเข้าใจปานใดเนาะ ตอนนี้เราอยู่ในจุดนี้สถานีห้วยขวาง อ่า แล้วก็เป็นบ่อนนี้ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามที่เขาเจ้าห้ามเนาะ ตอนนี้ยูมิกำลังจะไปซื้อตั๋ว ซื้อบัตรนั่นเอง มันจะเป็นเหรียญเนาะทุกคน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งตู้กดของเขาเจ้าบอกเลยว่า สะดวกสบายบ่ต้องท่าคิว หรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีแบงก์ย่อยก็สามารถไปซื้อณจุดนั้นได้คือกัน นี่มาฮอดแล้ว นี่ยูมิจะต้องไปสถานีเพชรบุรี เพชรบุรีราคายี่สิบเอ็ดบาท บาทกันเลย ใส่เหรียญสิบไปเลยก็แล้วกัน เหรียญสิบผ่านทุกคน ว้าย
จากได้เหรียญเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอาเหรียญน่ะไปแปะบ่อนทางเข้ามานะเมื่อกี้นี้ยูมิลืมถ่ายเนาะทุกคนเนื่องจากว่าเขาเจ้าต่อคิวหลายยูมิก็เลยเกรงใจฟ้าวเข้ามาดีกว่า แล้วเราก็ย่างลงไปนั่งรถไฟ mrt เลย แต่ว่ายูมินะจะบ่ได้ถ่ายตอนที่เรานั่งรถไฟเนาะทุกคน เนื่องจากว่าคนหลายแล้วก็เราก็เกรงใจเขาเจ้านำหั้นนะย้านติดหน้าเขาเจ้าหลายคนเนาะจากฮอดสถานีที่เราจะลงแล้ว เสียงนะเขาเจ้าก็สิมีประกาศ ถ้าไผได้เข้าไปทางในก็จะรู้เนาะทุกคนว่าจะมีเสียงประกาศไว้ก่อนก่อนที่จะฮอดสถานีนะเราก็เตรียมโตลงเลย มาฮอดก็ย่างขึ้นมาบันไดเลื่อนแบบนี้ แล้วก็หาทางออกว่าเราจะไปจุดใดบ่อนนี้นะยูมิหลงประจำเลยทุกคนบ่ฮู้ว่าจะออกทางใดนะ แล้วพอออกไปมันก็บ่ฮู้ว่าไปทางใดต่อถ้าสมมุติว่าเราออกบ่ถูกทาง ก็มีหลายเทื่อเนาะที่ว่ายูมิก็ได้ลงมาใหม่แล้วก็หาขึ้นไปใหม่ หลังๆนี่ก็แม่นลึงแล้วเนาะทุกคนก็ได้ตามปกติแล้ว พอมาฮอดทางออกก็ต้องหยอดเงินเข้าไปแบบนี้บ่แม่นเงินทุกคนจะเป็นเหรียญที่เขาเจ้าให้มานะก็ย่างออกทางที่เราต้องการไปเลย เบิ่งทางเทิงก็ได้เนาะว่าแม่นถูกบ่
เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ บี ที เอส เนาะว่าจะมีความแตกต่างแนวใดไปกัน ทุกคนตอนนี้ยูมิกำลังย่างมาขึ้น บี ที เอส ต่อเนาะหลังจากที่เราขึ้น mrt ไปแล้ว ซึ่งมาเบิ่งกันว่า บี ที เอส บี ที เอส จะแตกต่างกับ mrt หลายส่ำใดเนาะ ตอนนี้ยูมิกำลังอ่ากดอันนี้อยู่
สีสีเขียวเข้ม สนามกีฬา เขียวเข้ม สนามกีฬา เออ
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบาท นี่ได้มาแล้วบัตรอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นเขาจะไปสถานีไหนก่อน
ไปสนามกีฬา
สนามกีฬาใช่ไหมใช่เดี๋ยวเราจะไปสนามกีฬากันไปทุกคนเราต้องนั่งขึ้นแบบนี้อันนี้จะมีป้ายที่เขาจะบอกไว้ อันนี้แม่เซาเซาเซาแปดบาทจากอันนี้ตรงนี้ตรงนี้คือตรงไหนวะ
ตรงนี้คือศาลาแดงสีลม
ตรงนี้สีลมนะทุกคนแล้วก็ที่ไป สนามกีฬา นั่นแหละประมาณสองแปดบาท
อันนี้มันกันสั่นปะ
แต่ว่า กันอยู่นะ
กันอยู่
กันอยู่ อันนี้คือจุดศาลาแดงเนาะ เขาสามารถปั๊มอันนี้มันคือเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
นั่นสิ คืออะไรอ่ะ
กูอยากว่าส่วนสูงอ่ะทุกคน ถึงร้อยหกสิบยัง
ยังไม่ถึงเลยจ้ะ
กูนี่ขนาดกูยังไม่ถอดรองเท้านะ
เฮ้ยดูดูให้หน่อยได้ปะ
กูกูขอถอดรองเท้าก่อน เท่าไหร่
อ๋อ
ร้อยห้าสิบห้าหรอ บริเวณแตะกับแตะคล้ายๆกันเลย ไปฝั่งไหนเอ่ย สนามกีฬา ปะ อ่าจุดนี้นะทุกคนจะเป็นจุดที่เราสามารถเบิ่งได้ว่าจะผ่านทางใดทางใดแน่อันนี้คือเขาจะแบบบนนี้เนาะ
Yeah.
นี่บนนี้ก็จะเป็นบ่อนทางผ่านทั้งเบิร์ดเลย ไป ของขายหลายได้ทุกคนในนี้นะคือแบบสิ่งอำนวยความสะดวกมีทุกอย่าง อันนี้ก็จะมี ถามจริงว่า เคยเคยวิ่งลงปะ
เคย
ถ้ามันกูไม่เคยวิ่งเลยตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพปีนึง
วิ่งลงเพราะรีบไปเรียนไม่ทัน
ทุกคนอันนี้คือ บี ที เอส ขึ้นมาแล้วเนาะอ่าบ้องทางรถไฟกับรถไฟเขาเจ้าก็จะเป็นแบบนี้เลยบอกเลยว่าแบบ หรูหราแฮง แต่กะบอกบ่ค่อย เขาจะเอิ้นมาจากไหนก็บ่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ จะมาถ่ายรอบๆให้ทุกคนเบิ่งนำ บริเวณรอบๆเนาะจะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้คือบริเวณรอบๆของอ่าก็จะมีนาฬิกาบอกว่าจะโมงจะโมงแล้ว เดี๋ยวถ้ามาเนาะอ่า อยู่ไทยนะทุกคนก็จะเป็นระเบียบแฮงในเรื่องของการต่อแถวหรือการทิมขี้เหงื่อขนาดนี้ค่อนข้างจะดีแล้วก็ยูมี่ได้บัตรมาแล้วตอนนี้ บัตรของเขาเจ้าก็จะแตกต่างกับของ อ่า เอ็ม อาร์ ที เนาะซึ่ง เอ็ม อาร์ ที นะจะใส่เป็นเหรียญหรือว่าถ้าสมมติใครที่สมัครสมาชิกหรือสมัครอย่างสักอย่างก็จะใส่เป็นบัตรแต่ว่าอันนี้ยูมี่ใส่เป็นบัตร บี ที เอส อ่าขึ้นเทื่อเดียวตอนออกแล้วก็คือเขาเจ้าก็จะเก็บไว้ หาที่ยืนได้ตามอัธยาศัยยืนตรงนี้
ใส่แมสก่อน ไม่มีแมสใส่
หลังจากที่ยูมี่ได้ลง บี ที เอส เรียบร้อยแล้ว จะพามาเบิ่งคร่าวๆเนาะว่าบรรยากาศภายในรถแบบนี้น่ะจะเป็นแนวใดนี่ที่ถ่ายได้ย้อนว่าสถานีสุดท้ายนะทุกคน ซึ่งกะคนออกเบิดแล้วเราก็เลยสามารถถ่ายคร่าวๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้บ่อนนั่งก็จะเป็นสีเหลืองแบบนั้นเลยเนาะทุกคน ส่วนบริเวณตัวรถก็แม่นยาวๆแบบนี้เลย แล้วที่ว่าเป็นเสาอยู่ทางเทิงทางกลางนะจะเป็นบ่อนที่คนสามารถจับได้นั่นเอง แล้วก็จะมีบ่อนให้คนยืนนำทุกคนสะดวกสบายแฮงถ่ายได้แป๊บนึงรถไฟก็ได้ไปแล้วแล่นเทื่อนึงน่ะบรรจุคนได้หลายแฮงทุกคนเบิ่งความยาวของรถไฟ บอกเลยว่าตอนมาแรกๆนะยูมีตื่นเต้นกับรถไฟเขาเจ้าแฮงหลังจากนั้นก็แม่นลงมาเนาะลงมากะลาแล้วก็ทางออกก็คือเก่ากับทางเข้าเลย แต่ว่าทางตอนทางออกนะคะต้องเสียบบัตรคืนแบบนี้ ตอนยูมี่มาทำอิฐนะทุกคนแตะแนวใดก็คือว่าแตะบ่ได้บ่ได้ได้ของตัวเองนะต้องยอดแล้วทางหน้าภายในตู้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยซึ่งก็สิมีหลายแบบเนาะทุกคนมีทั้งตู้แบบหยอดเหรียญตู้แบบไซส์สำหรับธนบัตรก็มีแล้วก็ตู้แบบนี้นะที่ยูมี่ถ่ายเมื่อกี้นี้ก็คือสามารถสแกนจ่ายได้เนาะอันนี้สะดวกสบายสุดหลายยูมี่ก็สิใช้ตู้อันนี้ในการสแกนจ่ายที่จริงนะความแตกต่างของ บี ที เอส กับ mrt นะยูมี่รู้สึกว่าเขาเจ้าก็บ่ได้แตกต่างกันปานใดเนาะซึ่งว่าก็คล้ายๆกันเลย แค่แบบอันนึงอยู่ใต้ดินนึงอยู่ทางเทิงแต่ว่าบางอันก็ mrt ก็ขึ้นมาเหนือน้ำคือกันเนาะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นยูมี่เคยนั่งไปบ่อนใดบ่อนหนึงนี่นะแต่ว่าจื่อบ่ได้แล้วเนาะทุกคนถ้าไผฮู้คอมเมนต์บอกยูมี่เด้อสำหรับคลิปนี้เนาะยูมี่ก็ขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปวิดีโอของยูมี่เลยก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือสามารถกด Super Thanks ให้ยูมี่ได้เนาะอันนี้ก็สิเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดคลิปสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย
ก็ได้จบไปแล้วนะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะเป็นได้ในน้องเมฆเบิ่งคลิปไปแล้ว
ก็งงไปตามๆกัน
<laughs> ก็แอบงงคือกันนะพี่น้องเนาะว่ารถไฟฟ้า mrt กับ บี ที เอส มันมีความแตกต่างกันจังไดแต่พอมาเห็นคลิปนี้ก็มีความเข้าใจแหน่หน่อยหนึ่ง
งง
<laughs> น้องเมฆยังงงอยู่บ่
งงอยู่
เออ
น้องเมฆอ่ะ
ซึ่งน้องยูมิเพิ่นก็พาเฮาทัวร์ทั้งรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ mrt เลยเนาะพี่น้องเนาะพาเฮาขึ้นไปนั่งขี่เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ให้ช่องน้อยๆของพวกเราด้วยพี่น้องเด้ออ่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สมุภาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวอำลาไปก่อนมื้อหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดีสวัสดีค่ะ